สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านด้วยครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสที่จะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันในเช้าวันนี้ หลายคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลัง แต่ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงรักเราทั้งหลายอย่างมาก เราจึงรักพระองค์เช่นกัน อยากให้เราอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันครับในสดุดีบทที่116ข้อที่1ถึงข้อที่5ครับ ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ 1 2 3ข้าพเจ้ารักพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า พระองค์เงี่ยพระกรรณฟังข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะทูลพระองค์ตราบที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ บ่วงมารล้อมข้าพเจ้า ความเจ็บปวดแห่งแดนคนตายจับข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าพบความทุกโศกและความระทม แล้วข้าพเจ้าร้องทูลออกพระนามพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์เถิด พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงชอบธรรม พระเจ้าของเราทั้งหลายทรงพระกรุณา ให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเต็มด้วยความรักมั่นคง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงพระเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างมาก ขอพระองค์ทรงฟังคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาเฝ้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเติมเต็มความรักของพระองค์ให้ข้าพระองค์สามารถเผชิญทุกอย่างที่ข้าพระองค์กำลังเผชิญอยู่ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูยากลำบาก ดูทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกโศกแต่ขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพระองค์ผ่านพ้นด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ด้วยพระเมตตาของพระองค์ด้วยพระกรุณาของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายร้องขอต่อพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมนข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนักล้นข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่โหยอ่อนแรงให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้ ไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคงให้เรามอบวางทุกอย่างในชีวิตของเราไว้ที่พระพักตร์ของพระองค์ ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนักล้นข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่โหยอ่อนแรงให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพัก อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระเมตตา ให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรักได้หยุดและผ่อนพัก อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้าได้อิ่มเอิบด้วยความรัก ได้หยุดและผ่อนพัก อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณให้ใจ ที่เหน็ดเหนื่อยล้าได้อิ่มเอิบด้วยความรัก ได้หยุดและผ่อนพัก อยู่ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ขอบคุณพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้หยุดพักในความรักของพระองค์ได้อยู่ในพระเมตตาของพระองค์ แม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอ่อนแรงอ่อนล้า แต่พระองค์ทรงเป็นกำลัง และข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ตราบเท่าที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์จะมั่นคงในทางของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำหน้าด้วยทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในเวลาที่ข้าหมดแร ง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจ พระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา แม้เราจะหมดแรงแต่พระเจ้าทรงเป็นกำลัง ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถว ยเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ฮาเลลูยาพระเยซูพระองค์เป็น ผู้เดียวที่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อวางใจในพระองค์
พระเยซู ข้าเชื่อวางใจพระองค์
บอกพระองค์ด้วยกัน พระเยซูข้าเชื่อวางใจพระองค์พระเยซูเราเชื่อวางใจในพระองค์พระเยซูข้าเชื่อวางใจพระองค์บอกพระองค์ด้วยกันว่าเราเชื่อวางใจในพระองค์เยซูข้าเชื่อวางใจพระองค์และเรารอคอยพระองค์ พระเยซูข้าเฝ้ารอคอยพระองค์ ให้ข้าพึ่งพิงในความรัก ให้ข้าพักสงบในอ้อมแขนของพระองค์จิตใจข้ามั่นคงอยู่ในความเข้มแข็งในพระองค์ป้อมปราการที่ลี้ภัย ก็วางใจพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ทำใจลงต่อพระเจ้าผู้เปี่ยมรักมั่นคงในพระองค์ ข้าขอวางใจ ทำใจลง ทำใจลงต่อพระเจ้าผู้เปี่ยมรักมั่นคงในพระองค์ ข้าขอวางใจ ฟังเสียง ฟังเสียงพระองค์เรียกให้ข้าเฝ้าคอยเพื่อพระองค์ จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่จากการรอคอยพระเยซู พระเยซู ก็เชื่อวางใจพระองค์ พระเยซูก็เฝ้ารอคอยพระองค์ข้าจะพึ่งพิงในความรัก ให้ข้าพักสงบในอ้อมแขนของพระองค์จิตใจข้า
นคงอยู่ในความเข้มแข็งในพระองค์ป้อมปราการที่ลี้ภัย ให้ข้าพึ่งพิงในความรัก ให้ข้าพักสงบในอ้อมแขนของพระองค์ จิตใจข้ามั่นคงอยู่ในความเข้มแข็งในพระองค์ป้อมปราการที่ลี้ภัย ให้ข้าพึ่งพิงในความรัก ให้ข้าพักสงบในอ้อมแขนของพระองค์ จิตใจข้ามั่นคงอยู่ในความเข้มแข็งของพระองค์ป้อมปราการที่ลี้ภัย ข้าวางใจพระองค์
เขาวางใจในพระองค์
ข้าวางใจพระองค์
เขาวางใจในพระองค์
ข้าวางใจพระองค์
บอกพระองค์อีกครั้งว่าเราวางใจในพระองค์
ข้าวางใจพระองค์
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอความรักมั่นคงของพระองค์เติมเต็มข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้จิตใจข้าพระองค์จะมีสันติสุขในพระเยซูคริสต์ ขอการรอคอยพระเยซูในการเสด็จกลับมา จะเป็นความหวังที่เป็นพลังเป็นกำลังให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ติดตามพระองค์ไปจน หมดลมหายใจ เพราะข้าพระองค์ รักพระองค์และอยากอยู่ร่วมกับพระองค์ ในบ้านของพระองค์ เราทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ขอพระองค์จะทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายผ่านการนมัสการและขอพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายเปลี่ยนแปลงด้วยพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ผู้ที่แบ่งปันเป็นอาจารย์วุฒิวงศ์สรรเสริญครับขอเรียนเชิญครับ